ค่ะ วันนี้เรามาฟังเรื่องจุดกำเนิดของสายบุญของพี่ Teaw นะคะ ตั้งแต่เกิดมาจำความได้ พี่ Teaw เป็นคนชอบให้ ให้มันทุกอย่าง ของที่อยู่ในตัวหรือนอกตัวให้ทุกอย่างยกเว้นชีวิตตัวเอง ให้จนไม่รู้จะให้ยังไงแล้วจนคิดว่าตัวเองนี่เป็นพระเวสสันดรกลับชาติมาเกิด ประมาณว่า เธอไม่ต้องร้องขอ ฉันยื่นให้ เธอไม่ต้องพูดอะไรทั้งสิ้น ฉันอยากให้ฉันก็ให้ เป็นอย่างนี้ตลอดตั้งแต่เล็กจนโต พอเริ่มหาเงินได้ เจ้าก็เริ่มเล่นใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ อ้าวหาเงินได้ไปเที่ยวตลาดนัดไปเที่ยวห้าง โอ้ยเห็นอันนี้ก็อยากซื้อให้คนนั้น เห็นไอ้นั้นก็อยากซื้อให้คนนี้ กลายเป็นหอบมายังกับผ้าหอบฟางแต่ไม่มีของตัวเองสักอย่าง ให้เขาหมด แต่มันก็มีความสุขอย่างหนึ่งนะ หรือว่าเป็นเพราะตัวเองต้องการความรัก จากคนรอบข้างก็ไม่รู้หรือเป็นปมด้อยก็ไม่รู้ มันก็กลายเป็นว่าสะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนทำให้มันติดเป็นนิสัย บางทีเห็นคนจรจัดไม่ได้ อุ้ย เห็นไม่ได้จริงๆ เห็นแล้วเงินในกระเป๋านี่มันสั่นเล็กๆๆๆจะไปหาเขาให้ได้ มีครั้งหนึ่ง จำไม่ผิด มีครั้งหนึ่งเลย เห็นเขามากับลูกหมา ด้วยความที่เป็นคนชอบหมา แล้วยูรู้สึกว่า อุ๊ย กลัวหมาอด เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว พี่ Teaw ต้องทำอะไรสักอย่าง ไปละ หยิบเงินในกระเป๋าให้เขา มีเท่าไหร่เทให้หมด ตอนนั้นมีประมาณหมื่นกว่าบาทมั้งถ้าจำไม่ผิด ให้เขาหมดในกระเป๋า อุ๊ย ยังไม่พอ เดินไปที่รถ หยิบเศษตังค์มาให้เขาอีก ด้วยความที่ว่าแบบกลัวหมาอด อ้าว กินข้าวยัง ยังไม่ได้กินใช่ไหม คอยตรงนี้นะ ไปซื้อข้าวมาอีก ซื้อข้าวไม่พอ อุ๊ย เผื่อน้องหมาด้วย ซื้อไก่ย่างมาให้น้องหมาอีก คือแบบ จนคนจรจัดงงว่า เธอให้จริงๆใช่ไหม ไม่ใช่ฝันไปใช่ไหม จะบอก อ๋อ ให้จริงๆ ให้หมดกระเป๋าเลย คือหมดจริงๆ แต่คิดในใจไม่เป็นไรเรามีบัตรเครดิต ไม่เป็นไร เดี๋ยวกลับบ้านเราก็มีตังค์ที่บ้าน แต่ตังค์ในกระเป๋าช่างมัน หาเอาใหม่ พอเสร็จปั๊บ เราก็มีความรู้สึกว่า โอ๊ย เราอิ่มบุญเหลือเกิน แต่คนจรจัดนี่เห็นไม่ได้นะ เห็นที่ไหนแล้ว โอ้โห ใจจะขาด จนสามีต้องห้าม เธอ เธอรู้ไหม ว่า เธอเอาตังค์ให้เขาน่ะ เขาจะไปซื้อยามาเสพ ซื้อเหล้ามากิน เขาจะไม่พัฒนาคุณภาพชีวิตของเขา พี่เจ้าก็ของขึ้น องค์ลงเลยค่ะ องค์ลงมาเลย วานว่า อืม ขัดใช่ไหม ขัด ขัดเจตนารมณ์ของพี่เจ้าใช่ไหม พี่เจ้าก็บอกไปว่า ไอให้เขา ฉันให้เขา ฉันไม่สนใจหรอกว่าเขาจะเอาไปทำอะไร ฉันไม่แคร์อะไรทั้งสิ้น ฉันอยากให้ ถ้าเขาเอาเงินที่ฉันให้ไปทำประโยชน์ให้กับชีวิตเขา นั่นก็คือผลประโยชน์ของเขา เขาก็จะมีความสุขในแบบของเขา แต่ถ้าเขาเอาไปจมลงกับอบายมุขไม่ว่ารูปแบบใด อันนั้นก็คือเวรกรรมของเขาไม่ใช่ของเรา เราให้เพราะว่าเราอยากให้ เราให้เพราะเรามีความสุขในการให้ ก็คืออย่าห้าม ถ้าห้ามแล้วองค์จะลง แล้วแกก็เลยไม่พูดอะไร เออ แล้วจะอยู่ เออ หลังจากนั้นก็มีความรู้สึกว่า ไม่ได้ออกไปข้างนอก ไม่มีคนจรจัดในบ้านเว้ย หาเรื่อง หาเรื่อง หาเรื่องทำ อ่า มองไปมองมา ไม่มีอะไรทำ ไปหาซื้อดอกไม้มาจัด ดอกไม้พลาสติก ไปหาซื้อดอกไม้มาจัด จัดนู่นจัดนี่มุมนู่นมุมนี้ อ้าว มันเริ่มเยอะ ในบ้านนี่ประมาณ ยี่สิบ กระถางมั้ง ดอกไม้พลาสติกเต็มไปหมด ต้นเล็กต้นใหญ่เต็มไปหมด อ้าว เริ่มเผื่อแผ่ เริ่มเผื่อแผ่ ทำไปให้เพื่อนบ้าน ทำไปให้เพื่อนร่วมงาน ทำไปให้ญาติพี่น้อง ทำ เขาทำเป็นบ้าเป็นหลัง ทำจนแบบ สามีบอกว่าเธอจะเปิดร้านขาย แล้วบอกไม่ ฉันไม่เปิด ฉันจะให้ ก็คือไม่ต้องการเงิน แต่ต้องการให้ อ้าว พอเริ่มโปรเจกต์นี้หมดไป มีโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาอีก แอนนา แอนนาเพื่อนเรา แอนนาขัดอะไร ต้องไปหาแอนนา แอนนาไม่อยากได้อะไรทั้งสิ้น แต่พี่เจ้าจะให้ ซื้อขนมซื้อกับข้าวซื้ออะไรไปให้เขา ซื้อทุกอาทิตย์ ซื้อจนเขาบอกว่า thank you so much ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก แต่ว่าเธอให้เยอะแล้ว เขาก็หัวเราะจนไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ เราก็อยากให้บอกเอาไป เอาไป เอาไป ฉันอยากซื้อให้ แล้วก็ องค์ก็ลงอีก โอ้ยจัดดอกไม้ก็จัดแล้ว ซื้อของฝากก็ซื้อแล้ว โอ้ยทำอะไรดีเบื่ออยู่บ้านเบื่อ ไม่มีอะไรทำ แต่ก็ทำงานนะคะ แต่ทำแค่สามวันสี่วัน ไม่ทำเยอะ แล้ว องค์ลงอีกละ ไม่มีอะไรทำ อ้าว เริ่มละ อ้าว ทำขนมดีกว่า ทำขนมดีกว่า ทำอะไร อุ้ย เรามีตู้อบ เอาเริ่มละ เริ่มจากลูกชุบ แต่นิสัยแปลกอย่างคือ พี่เต้าเป็นคนที่ไม่ชอบกินอาหารที่ตัวเองทำ ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรไม่กิน ขนาดตัวเองจะกินข้าวกินอะไรยังให้คนอื่นทำให้ แต่ตัวเองไม่ทำ เออ ถ้าว่าต้มมาม่าอะไรอย่างเงี้ย โอเค ตัวเองกิน แต่ถ้าเป็นอาหารแบบที่ว่าต้องใช้เวลาผัดนู่นผัดนี่แกงนู่นแกงนี่ไม่ทำ เป็นคนไม่ชอบทำ ไม่ชอบทำให้ตัวเองกิน แต่ชอบทำให้คนอื่น ก็ทำไปแล้วเริ่มจากลูกชุบ โอ้ย ซื้อไปแล้ว ซื้ออุปกรณ์นู่นนั่นนี่นั่น ซื้อแล้วซื้อแบบโอเวอร์อลังการ ซื้อมันทุกอย่างที่ ที่ไม่ต้องการใช้ แต่อยากมี ก็ซื้อมันหมดทุกอย่าง ออนลงออนไลน์ อเมซอนมีอะไร แอนนา แอนนาเพื่อนเรา อุ้ย เราต้องทำให้ เสร็จป้าก็ทำเสร็จก็ยกไปให้เขา ถาดใหญ่ๆ อ่ะ อุ้ย เราต้องทำวุ้น เราทำวุ้นได้ อ้าว ก็ทำวุ้นอีก ก็ไปแจกเพื่อนร่วมงาน อ้าว เพื่อนร่วมงานบอกพอแล้ว พอแล้ว เยอะไป อ้าว โทรศัพท์เรียกลูกค้า ยู ไอทำขนมมาเอาหน่อย จะเป็นอย่างนี้ตลอด จนแบบเจ้า จนแบบเจ้านายต้องพูดว่า โอ๊ย กินทุกวันนี่จะอ้วนจะเป็นเบาหวานแล้ว แล้วก็บอกว่า ทนเอาหน่อยพี่ ตอนนี้เป็นเจ้าโปรเจกต์ เดี๋ยวก็เบื่อ เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นนิสัยเสียของพี่ Teaw คือเป็นคนขี้เบื่อ แล้วไม่ชอบนั่งเฉยๆ ชอบเบื่อ เป็นคน alert เอาเรียกง่ายๆว่าเป็นคน alert แล้วเสร็จปั๊บ เราก็มีความรู้สึกว่า โอ๊ย ขนมเราเบื่อแล้ว เราไม่อยากทำขนมแล้ว อ้าว สรรหา สรรหา ถามอาจารย์กูเลยค่ะ อาจารย์ Google ถามว่า เอ้า คริสต์มาสนี้เราจะทำอะไรดี อ่า ช่วงนั้นช่วงคริสต์มาส คริสต์มาสนี้เราจะทำอะไรดีเนาะ เราก็เริ่มละ อืม ค่ะ ซื้อกล่องของขวัญ ซื้อถุงของขวัญ ซื้อทุกอย่าง ใส่ลงไปในเป็นถุง เป็นถุง เป็นถุงประมาณร้อยถุง ถ้าจำไม่ผิด อันนั้นสำหรับ homeless นะคะ ร้อยถุง แล้วก็ใส่เสื้อให้เขาถุงเท้าขนม เอ่อ อุ้ยสารปีสารพันคือแบบของใช้เบสิก ทุกอย่าง ยกถุงของพี่ Teaw มานี่ เป็นถุงโดเรมอนเลย พอเสร็จปั๊บ เอ้า ไม่พอ ไม่พอ ยังไม่เต็ม ยังไม่เต็ม ยังไม่เต็มถุง ถุงกระดาษนะ ยังไม่เต็มถุง ไปละ ขับรถ เด็ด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  เอาวันนี้วันคริสต์มาส ขับรถไปแมคโดนัลล์ สั่งบิ๊กแม็กอีกร้อย ร้อยชิ้น ยัดใส่ไปถุง เงินไปอีก gift voucher ไปอีก แล้ว แล้วก็พาสามีไป สองคน เราเป็นคนออกไปให้เขา ก็ยื่นให้ ยื่นให้ ทุกคนยื่นให้ Merry Christmas นู่นนั่นนี่นั่น มีคนหนึ่งถาม ให้ฉันทำไม อ้าว ก็อยากให้ แล้วก็ถาม คุณเป็นใคร พี่เจ้าก็ตอบกลับด้วยความสง่างามว่า ฉันเป็นนางฟ้า เขาก็เลยหัวเราะก็เลย เออ โอเค bye thank you ว่าไป แล้ว ยังไม่จบ อันนั้นโปรเจกต์นั้นคริสต์มาสจบไปแล้ว มีโปรเจกต์ใหม่อีก ทุกเทศกาลไม่รู้เป็นไร คริสต์มาส วาเลนไทน์ อะไรก็ช่างที่เป็นวันพิเศษที่ว่าไม่พิเศษสำหรับคนอื่น คิดถึงแล้วไม่มีอะไรทำ อ้าว เราไป shelter ดีกว่า ซื้อของไปฝากน้องหมากัน ก็เริ่มละ เริ่มซื้อกันขนมนมเนย อาหารแห้ง อาหารสุนัข อาหารแมว อาหารนก อาหารไก่ อาหารทุกอย่างที่มีใน PetSmart PetSmart คือเป็นร้านอาหารขาย ขายเนี่ย ขายอะ ขายอาหารสัตว์ทุกชนิด ทุกอย่าง แล้วก็หิ้วกระดันกระดัน โอ้ย น้องหมาไม่มีที่นอน สำเผื่อเขาหนาวหน้าหนาวแล้ว ซื้อที่นอนไปอีก ซื้อนู่นซื้อนี่ ซื้อ ซื้อเต็มคันรถ กลัวน้องหมาไม่มี ไม่สบาย พอเสร็จปั๊บ เอ่อ พอให้น้องหมาปั๊บอิ่มบุญแล้ว เพราะว่าตรงนั้นมันเป็นที่ที่ว่าลูกๆของพี่ Teaw ไอ้หมาสองตัวของพี่ Teaw เนี่ย มาจากตรงนั้นเลยบอกว่าให้กลับไปดูบ้านเก่า เราก็เลยไปบริจาคด้วย บริจาคของไม่พอบริจาคเงินอีก เออ พอถึงตอนนั้นปั๊บ ก็เรามีความรู้สึกว่า เออ รู้สึกกระเป๋ามัน กระเป๋ามันเบาเหลือเกิน แต่ไม่เป็นไรเว้ย หาเอาใหม่ สบายสบาย อเมริกัน อเมริกาหางานง่าย หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ยังหาได้ แล้วพอ แล้วหลังจากนั้นมาติดช่วงโควิด โอ้ย ช่วงโควิดนี่จะเป็นหนักเขา อะไรไม่รู้ ซื้อมาหมด ซื้อเจลล้างมือสเปรย์ฉีดฆ่าไวรัสนู่นนั่นนี่นั่น ซื้อมาหมด ซื้อมาสิบยี่สิบชุด ตัวเองเอาไว้สองชุดที่เหลือให้เขาหมด ค่ะ พระเวสสันดร คุณแม่บุญ แล้วมีช่วงหนึ่ง โอ้โห บ้าเป็นบ้าเป็นบอ ไม่รู้ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าตัวเองเป็นคนแบบไหน แต่ว่าบ้าหนักมากเลย แล้วหนักยิ่งกว่านั้นอีก อุ๊ย หน้ากาก หน้ากากขาดตลาด เจ้าก็บ้า ทำหน้ากาก ทำอย่างนั้นอ่ะ สามวันสามคืน ทำ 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 เอา เย็บไม่เป็น อะไรไม่เป็น แบบไม่เป็น เอา อาจารย์กูอีกแล้วค่ะ อาจารย์ Google เสิร์ชมาเลยค่ะ ไปซื้อจากเย็บผ้าขนาด พกพามาก็เย็บ นั่งเย็บ เย็บ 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 ได้ประมาณพันชิ้น แล้วก็ไปไว้ที่ร้านอาหาร แจกอย่างเดียวค่ะ แจกค่ะ อุ๊ย เจลล้างมือไม่มี ไปซื้อแอลกอฮอล์มา มานั่งทำเป็น homemade ทำ ทำกระปุกใหญ่ๆ แล้วทำเป็นกระปุกเล็กๆ ให้เขาหมด แจกอย่างเดียว ตั้งเอาไว้เลยฟรี เอาไปเลย จนมีความรู้สึกว่า ไม่รู้สิ มันมีความสุขในแบบของเรา บางคนก็ว่าเราบ้า บางคนก็คิดในใจว่าอวดรวย บางคนก็ว่าต่างๆนานา แต่ว่าเจ้าก็บอกว่า ก็มันสิทธิ์ของเรา เราจะทำอะไรมันก็เรื่องของเรา บางทีก็หมั่นไส้เขาก็พูดไป สวยและรวยมากค่ะ ก็คือตัดประโยคเขาไปคือเขาจะพูดต่อจากเราไม่ได้ นั่นคือสิ่งกลยุทธ์ที่พี่ Teaw ใช้ประจำเลยว่า ถ้าใครมาพูดว่าพี่ Teaw อวดรวย พี่ Teaw ไม่ได้รวย แต่พี่ Teaw ชอบทำบุญทำทาน บุญไม่ค่อยเท่าไหร่ ทานนี่เยอะ เยอะมาก พี่ Teaw จะตัดบทไปว่า สวยและรวยมากค่ะ จะเป็นอย่างนี้ตลอดค่ะ ไม่รู้บ้าหรือเปล่า ค่ะ คลิปนี้จบแค่นี้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ